ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบ้านนา ฟังเพลงตะลุงบ้านนาเพราะว่าเราบ้านชาวเขาอะไร บ้านนาไม่โก้สเตอริโอไม่มีใช้ ถึงมีก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลพุทธพุทโธไทยพวกฉันมันบ้าเหอะชอบทรานซิสเตอร์ ไทย เลี้ยงควายไถนาหน้าเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอาสบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป ข่าวทรานซิสเตอร์อ้างว่าเออรักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวังขอเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ หัดร้องเพลงให้เก่งประกวดร้องเพลงวัดไหนเราก็ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้หมูหมีแคมปิ้งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ กลับบ้านมาช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะ มองไปทางไหนก็จะเขียวอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ช่วงหน้าฝนข้าวในนาก็จะเขียวแล้วก็กำลังโตเลยค่ะ วันนี้ครึ้มมากๆเลย มาลุ้นกันค่ะว่าเรากางเต็นท์แล้วฝนจะตกไหม
วันนี้เรามากางเต็นท์กันที่ไหนคะคุณหมี
ศรีสะเกษครับผม ไร่ข้าวครับ เกี่ยวกับจี เราก็ขอชาวบ้านเขาแถวนี้ครับ กลาง แต่ไม่รู้ว่าคืนนี้จะโดนฝนไหมครับ เพราะว่าตกทุกวันเลย
นี่เป็นที่เก็บฟางนะคะ
หม้อหุงข้าวไฟฟ้าตรายุงเจ็ดตัวขี่คอซ้อนกันเหมาะสำหรับท่านที่ชอบกินข้าวแฉะหลิกไหม้โปรดใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าตรายุงเจ็ดตัวขี่คอซ้อนกัน นอกจากหุงข้าวแล้ว
รับลมรับลม
ใช้ตีเล่นได้ด้วย
รับลมรับลม
เคล็ดขัดยอกช้ำบวม
แต่ละจุดธูปปักใส่ละไก่หันเฟื่องมันบ่
ทาถูด้วยยาหม่องขาวตราชิงทองอมลูกเยี่ยมบวย ปิดด้วยหม่องแท้จากปักกิ่ง
อุ๊ย
กลากเกลื้อนเลือดกวางไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องหายามาทา ใช้ฝาเบียร์ด้านคมๆขูด ขูดแล้วขูดอีก จัดจำหน่ายโดยบริษัทฝาจุกน้ำอัดลมจำกัด
เราผ่านร้อนผ่านหนาวมา เดี๋ยวกลับบ้านก็ไป
กองพาลีมาเนี่ยเปล่า
กองไปธุระของเมืองค่ะ
ถ้าคุณพ่อมีข้อเสนอดีๆเขาอาจจะยอมเราก็ได้นะคะ ใช่ไหมนะโฉม
คุณหนูจะไม่รอผู้กองก่อนเหรอคะ
ช่างเถอะ ถ้าแกกลับมาช่วยบอกด้วยว่าฉันน่ะกลับมาจากกรุงเทพแล้ว จุกกระแจจะกินอะไรมะ
ไม่ครับ
ฉันขอร้องเขาเอาไว้ ให้เขาช่วยยืดเวลาให้อีกสามวัน ถ้ายังไงแล้วก็ให้มันไปตกลงกับเขาที่บ้านก็แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมซะล่ะ ฉันไปละ
กางเต็นท์เสร็จแล้วเจอรถมอไซค์ขายกับข้าวด้วยค่ะ มีของกินเพียบเลย
อันนี้มันบอก อันนี้เขายังไม่เออว่ามันก็คือดีเลย
อาหารสดครับ
นี่ พี่เขามีหนมเลย นี่ไข่ไข่ปิ้ง
อาหารสด
ไข่ปิ้งนี่ อันเนี้ย หากินยากมากเลยนะ <laughs> เจอได้ที่ภาคอีสาน <laughs> เขาเรียกขนมดอกบัวเว้ย ขนมโบราณ หายาก อืม
ไม่โดน อันนี้คือกำลังทำอะไรกันเนี่ย วาดอะไรคะเนี่ย
วาดมือ
วาดมือ
ไม่ใช่มือวาดใส่มือ
วาดใส่มือ วาดรูปอะไรคะ
วาดหัวใจ
วาดหัวใจ โอ้สีชมพูด้วยอะ
ครับแป๊บนึง
เข้ามาทำไมอ่ะ
อ่ะ เขามาหาไอ้สิงห์
เรื่องอะไรจ๊ะตา
ก็เรื่องนาก็ไอ้สิงห์ ในอนันต์มันให้สิงห์รีบไปไถ่ ไม่งั้นมันจะยึด
อ้าว แล้วทำไมพี่โฉมเขาไม่ช่วยล่ะ นั่นมันก็สมบัติของเขาด้วยไม่ใช่เหรอ
อืม โฉมมันก็คงลำบากใจเหมือนกัน ไอ้นั่นมันก็ผัว ไอ้นี่มันก็น้อง
วันนี้เรามีปลาย่างเกลือ <laughs> ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน ดู นี่ <laughs> สองมือ <laughs> ลมแรงมากๆเลยค่ะ ดูแล้วคืนนี้น่าจะไม่รอด ฝนมาแน่ๆเลย ดูเมฆค่ะ น่ากลัวมาก ในที่สุดเราก็กลายเป็นผู้ประสบภัยอย่างสมบูรณ์แล้วค่ะ ขนของเข้าเต็นท์เกือบไม่ทันเลย กำลังนั่งย่างปลาอยู่ดีๆ แต่ก็มีคนอยากเล่นน้ำฝนค่ะ ยังไม่ยอมเข้าเต็นท์ ขอย่างไก่ย่างปลาให้สุกก่อน
เขียนได้ เออ ไปโรงเรียนด้วย เพื่อนจะต้องว้าวแน่นอน แต่วันนี้ไม่มีนมให้เธอนะวันเนี้ย ไม่ได้ซื้อนม
กินเข้มข้น
เออ กิน กินอเมริกาโน่ไปนะจ๊ะ ไอ้ยกินเอสเปรสโซ่
หาเสียมไม่ใช่
อืม
หาเสียม
<laughs> อุ้ยวันนี้ใส่กาแฟเยอะ เข้มแน่นอน เนี่ยเขาเรียกเขา เสร็จนม ต้องหาที่บังลมแล้วล่ะ วันนี้ลมแรง ครับ มันทะลุแล้ว มันไม่นี่ไง มัน มันจะนี่ไง อ้าย พอแล้ว ปิด กินแต่แป้ง แล้วก็อ้วน กลายเป็นหมี กับหมู
ผมไม่ได้พบคุณวันวิกเป็นๆแม้ใจคอผมแทบขาดรอน
ทานน้ำสิคะ
Thank you. ผมขอดื่มให้กับมิตรภาพอันสดใสประดุจท้องฟ้าที่ปราศจากเมฆ
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่เห็นมันจะได้ดีอะไรขึ้นมาเลย
แล้วคุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไงกัน
ขอบคุณค่ะที่เป็นห่วง ชีวิตของดิฉันง่ายๆค่ะยังไงก็ได้ ถ้าหากมีคนชื่อสิงห์เมฆพัดเป็นช้างเท้าหน้า ผู้หญิงต้องเป็นผู้หญิงวันยังค่ำและฉันโกหกตัวเองไม่เป็นค่ะสิงห์ ฉันรักคุณได้ยินไหมคะ